นางวันทองเลยเหรอฮะ
เอาใครก็ได้นะช่วยเป็นตากล้องให้ผมที
หนึ่งสองสาม
เออใช่ใช่ใช่
เราก็จะไปแล้วเหมือนกันเรารีบมากเลยมาจากที่นู่นมาวิ่งที่นี่ต่อเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วไง หิวข้าวไงหิวข้าวไม่เจอกัน แข่งกับเขาด้วยเหรอ
มาดู
อ่ะนึกว่าแข่งเมื่อกี้ใครวะจากสุพรรณน่ะทีมเราหรือเปล่า
ขออนุญาตต่อเนื่องเลยกันนะฮะเพื่อจะได้ไม่ช้าเกินไปเนาะนะครับ เดี๋ยวน้องๆไอดอลของเรา
ปั้นกับมือ
ว่าแล้วพี่ก็คุ้นพี่ฟังไม่รู้เรื่องใครว่าสุพรรณสุพรรณ
ทุกคนที่เข้าสู่ระดับประเทศนะฮะเดี๋ยวน้องๆจะทำการ
พี่ ถ่ายได้ เจอเนปจูนไม่ตอนแรกอ่ะกลัวมาไม่ทันรถติดมาก
ใช่ตอนของเขาห้างรถติดมาก
ใช่รถติดติดอะไรนักหนาไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเดอะมอลล์งามต่ออีก
ไปหาใคร
บอกไม่ได้ได้ เธอหล่อในเรื่องอยู่คนเดียวจำไม่ได้ จำแบบเนปจูนเพราะนี่ที่เหลือเป็นเด็กเก่าเลยจำได้แต่เธอเป็นเด็กใหม่ รอ ไปก่อนนะ นานทีเจอ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณพี่มากเลย
มาไม่ทันกลัวมาไม่ทันรถติดมาก เดี๋ยวต้องไปงามวงวานต่อ
ครับเดี๋ยวกันถือให้ก็ได้ ครับเอ้า
ว้าย ตัวเล็กเพื่อนตัวเล็กกว่าเธออ่ะฉันตัวเล็ก ตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรระวังระวังระวัง เราถือให้
โอเคได้ครับ
กดตรงนี้นะหนึ่งสองสามเดี๋ยวลอง
ได้แล้ว อ่าโอเคครับ
แป๊บนะ แป๊บนึงอาหารปลาผมไปเลยเดี๋ยวเราเก็บใหม่ให้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสอบแล้วนะเรามีใบปริญญาแล้ว
โอเคครับ
ผมไม่ใช่เลยนี่ โอ้ยขาวฉันขาวคือเธอเธอถือของฉันเลยขโมยเลยเอากลับบ้านไปด้วย วันนี้ไม่ไปนี่เหรอไม่ไปบางนาเหรอ
มางานอะไรครับ
ไอเนี่ยไงลูกเธออ่ะเอ็นซิงอ่ะ
ฮะงานอะไรเปิด
ไหวพี่ตายก่อน <laughs> พี่ตายก่อนน้อง ถ้าพี่วิ่งงั้นพี่ตายก่อน
ผมอยากไปวิ่งกับพี่กิตมากเลย
ก็ ดูไว้ โอ้ย ข้องนี้เลยมีขนาดหนึ่งสองสาม อายุกี่ขวบแล้วลูก5 ขวบยัง
10
10เท่าไหร่
10 10 10 16 15ครับ15 16
แต่เธอ5 ขวบเธอ5 ขวบ
มันมีคนบอก
นี่ก็ 5 ขวบ5 ขวบกับ5 ขวบอยู่ด้วยกัน
มีคนบอกว่าผม3 ขวบอะเดินแล้วมีเสียงปี๊บปี๊บอะ
จริงเธอ3 ขวบ